เจโนโต้ช็อปสวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิกระบะโรลเลอร์มาสเตอรสำหรับ Isuzu D-MAX X-Series 2 0 2 1 4ประตูกันค่ะฝาปิกระบะโรลเลอร์มาสเตเพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ กันน้ำกันแดดก,กันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจอดตัวรถมีตัวล็อกสองด้านพร้อมกุญแจล็อกลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยลดแรงเสดทานทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะถ้าโรลเลต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0954759394หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไวในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ